พระธรรมเสคาริยา บทที่แปด อีกครั้งหนึ่ง มีพระดำรัสของพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์มาถึงข้าพเจ้าว่า พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่า เราหวงแหนสิโยนยิ่งนัก เราหวงแหนด้วยใจที่รุ่มร้อน องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ว่า เราจะกลับมาหาสิโยน มาอยู่ในเยรูซาเล็ม แล้วเยรูซาเล็มจะได้ชื่อว่านครแห่งความจริง และภูเขาของพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์จะได้ชื่อว่าภูเขาศักดิ์สิทธิ์ พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่า ตามถนนหนทางในเยรูซาเล็ม จะกลับมีชายหญิงที่แก่ง่อมถือไม้เท้านั่งอยู่เหมือนแต่ก่อน ตามท้องถนนก็มีเด็กชายหญิงวิ่งเล่นอยู่ พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่า มันอาจดูเป็นไปไม่ได้สำหรับชนหยิบมือที่เหลืออยู่นี้ แต่สำหรับเราแล้วมันจะเป็นไปไม่ได้เชียวหรือ พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ประกาศดังนั้น พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่า เราจะช่วยประชากรของเราจากประเทศต่างๆทางตะวันออกและตะวันตก เราจะพาพวกเขากลับมาอยู่ที่เยรูซาเล็ม เขาจะเป็นประชากรของเรา และเราจะเป็นพระเจ้าผู้ซื่อสัตย์และชอบธรรมของเขา พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่า พวกเจ้าซึ่งบัดนี้ฟังถ้อยคำของบรรดาผู้เผยพระวจนะ ซึ่งอยู่ด้วยเมื่อครั้งวางฐานรากพระนิเวศของพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ จงให้มือของเจ้าเข้มแข็งเพื่อสร้างพระวิหารให้สำเร็จ ก่อนหน้านั้นไม่มีค่าจ้างให้คนหรือสัตว์ ผู้คนที่สัญจรไปมาเพื่อค้าขายก็ไม่ปลอดภัยจากศัตรู เพราะเราทำให้เพื่อนบ้านทุกคนเป็นศัตรูกัน แต่เดี๋ยวนี้ เราจะไม่ทำกับชนหยิบมือที่เหลืออยู่เหมือนในอดีต พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ประกาศดังนั้น เมล็ดจะงอกงามเถาองุ่นจะออกผล ผืนแผ่นดินจะให้พืชผล และฟ้าจะหยาดน้ำค้างลงมา เราจะมอบสิ่งทั้งปวงนี้ให้เป็นกรรมสิทธิ์ของชนหยิบมือที่เหลืออยู่ ยูดาห์และอิสราเอลเอ๋ย เจ้าเคยเป็นที่สาปแช่งในหมู่ชนชาติทั้งหลายนั้นอย่างไร เราจะช่วยเจ้า และเจ้าจะเป็นพระพรอย่างนั้น อย่ากลัวเลยแต่จงให้มือของเจ้าเข้มแข็ง พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่า ตามที่เราเคยตัดสินใจนำภัยพิบัติมายังเจ้า และไม่ปราณีเจ้า ตอนที่บรรพบุรุษของเจ้าทำให้เราโกรธ พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสดังนั้น แต่บัดนี้ เราตัดสินใจจะทำดีต่อเยรูซาเล็มและยูดาห์อีก ฉะนั้นอย่ากลัวเลย เจ้าจงทำอย่างนี้คือ จงพูดความจริงต่อกัน จงตัดสินความในศาลอย่างถูกต้องและเที่ยงธรรม อย่าคิดร้ายต่อเพื่อนบ้าน และอย่าชอบสาบานเท็จ เพราะเราเกลียดชังสิ่งทั้งปวงนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น อีกครั้งหนึ่ง มีพระดำรัสของพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์มาถึงข้าพเจ้า พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่า การถืออดอาหารในเดือนที่สี่ เดือนที่ห้า เดือนที่เจ็ด และเดือนที่สิบ จะเป็นเวลาแห่งความชื่นชมยินดีและเปรมปรี และเป็นเทศกาลแห่งความสุขสำหรับยูดาห์ ฉะนั้นจงรักความจริงและสันติภาพ พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่า ชนชาติต่างๆและคนที่อาศัยอยู่ในนครต่างๆหลายแห่งยังจะมา ชาวเมืองหนึ่ง จะไปชวนอีกเมืองหนึ่งว่า ให้เราไปทูลอ้อนวอนองค์พระผู้เป็นเจ้าเดี๋ยวนี้ ไปแสวงหาพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์กันเถิด เราเองก็จะไปด้วย ชนชาติทั้งหลายและชาติมหาอำนาจต่างๆจะมายังเยรูซาเล็ม เพื่อแสวงหาพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์และอ้อนวอนพระองค์ พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่า เมื่อถึงเวลานั้นชายสิบคนจากทุกชาติทุกภาษา จะยึดชายเสื้อคลุมของชาวยิวคนหนึ่งไว้และกล่าวว่า ขอเราไปกับท่านเถิด เพราะเราได้ยินมาว่าพระเจ้าสถิตกับท่าน
หวังว่าพี่น้องจะได้รับข้อคิดจากการอ่านพระธรรมเศคาริยาบทที่แปดนะครับข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังมีปัญหาในชีวิตอย่างไรและพระเจ้าต้องการจะสอนพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่ยี่สิบสามครับพระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่าในสมัยนั้นสิบคนจากทุกชาติทุกภาษาจะยึดชายเสื้อ คลุมของ ยิวคนหนึ่งไว้ แล้วกล่าวว่า ขอให้เราไปกับท่านทั้งหลายเถิด เพราะเราได้ยินว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับท่าน พี่น้องครับในสมัยนั้นนะครับที่พระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงก็คือในยุคพันปีที่พระเยซูจะมาปกครองโลกนี้โดยมีศูนย์กลางในการปกครองอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็ม ประเทศอิสราเอลจะกลายเป็นเมืองหลวงของโลก และคนอิสราเอลจะเต็มไปด้วยพระพรและความมั่งคั่ง ทั้งฝ่ายกายภาพ เศรษฐกิจและอื่นๆจนคนในประเทศอื่นๆทั่วโลกในสมัยนั้นนะครับมองเห็นและปรารถนาจะมารู้จักกับพระเจ้าผู้ทรงอวยพร ประเทศอิสราเอลให้เป็นประเทศที่ประสบความสำเร็จ คนอิสราเอลในยุคนั้นจะกลายเป็นผู้นำทั้งฝ่ายกายภาพคือบ้านเมืองเจริญเติบโตเต็มไปด้วยวิทยาการสมัยใหม่ไฮเทคโนโลยีและทุกสิ่งทุกอย่างก้าวหน้ามากจนคนอยากจะมาศึกษาอยากจะมาเรียนแบบและ ชีวิตฝ่ายวิญญาณคือคนอิสราเอลจะมารู้จักกับพระเจ้าอย่างมากมายและจะทำให้คนที่เป็นคนต่างชาติที่อยู่รอบๆประเทศของคนอิสราเอลนั้นอยากจะรู้จักพระเจ้าของคนอิสราเอลด้วยในขณะที่ทำนายหรือพยากรณ์เรื่องนี้นั้นคนอิสราเอลนั้นเพิ่งกลับมาจากนะครับการถูกเนรเทศยังไม่มีประเทศที่จะ ดียังไม่เจริญก้าวหน้ายังไม่เห็นเลยว่าคำพยากรณ์นี้จะเป็นจริงแต่ไม่ว่า จะเป็นอย่างไร หลังจากผ่านมาแล้วนะครับเกือบ สองถึงสามพัน ปีเราก็เห็นคำพยากรณ์นี้เริ่มที่จะเป็นจริงได้ในปัจจุบันนี้ประเทศอิสราเอลเป็นประเทศเล็กๆอยู่ท่ามกลางประเทศอาหรับก็เต็มไปด้วยความเจริญนะครับทั้งทางด้านการเกษตรทั้งเจริญทางด้านวิทยาการไฮเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นที่นั่นคนอิสราเอลคนยิวได้รับรางวัลโนเบลอย่างมากกว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนผู้รับรางวัลโนเบลทั้งโลกคนที่ฉลาดที่สุดในโลกนะครับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ก็มีเชื้อสายจากคนยิว เราเริ่มเห็นและแม้ในปัจจุบันนี้นะครับว่าประเทศนี้กำลังเจริญรุ่งเรืองอย่างมากทางด้านวิทยาการแม้ว่าในฝ่ายวิญญาณอาจจะยังไม่เจริญรุ่งเรืองเท่าไหร่คือยังไม่ได้มารู้จักพระเจ้าเท่าไหร่แต่ไม่ว่าสถานการณ์ตอนนี้จะเป็นอย่างไรแต่ในยุคที่พระเยซูกลับมาปกครองในยุคพันปีนั้นสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงไปอิสราเอลจะเจริญจะประสบความสำเร็จทั้งทางด้านกายภาพทางด้านเศรษฐกิจทางด้านสังคมทางด้านวิทยาการทางด้านอะไรต่างๆและรวมทั้งทางด้านฝ่ายวิญญาณคือคนอิสราเอลจะมารู้จักกับพระเจ้าณเวลานั้นแหละคนมากมายจะขอติดตามคนอิสราเอลเพื่ออยากจะรู้จักกับพระเจ้า บทเรียนที่เราได้จากพระคัมภีร์ตอนนี้ก็คือเราซึ่งเป็นคนของพระเจ้าเราเป็นคริสเตียนชีวิตคริสเตียนของเราจะทำให้คนอยากได้ติดตามพระเจ้าอยากจะรู้จักพระเจ้าชีวิตคริสเตียนของเราการดำเนินชีวิตของเราในสถานที่ทำงานในที่บ้านในที่โรงเรียนในที่โรงงานที่เราเรียกว่า Marketplace จะต้องดี คำว่าดีนี้หมายถึงดีทั้งที่นิสัยส่วนตัว เป็นคนจิตใจดี มีเมตตา เห็นไม่เห็นแก่ตัว รักให้อภัยใจกว้างขวาง นี่ว่าดีคือนิสัยส่วนตัวหรือที่เรียกว่าลักษณะชีวิตดี แต่ไม่พอนะครับ ในที่ทำงานนั้นเราจะดีแต่นิสัยส่วนตัว แต่จะทำงานไม่ดี ทำงานไม่ประสบความสำเร็จ ทำงานไม่ตรงตามเดดไลน์ ทำงานแบบไม่มีความรู้ความสามารถไม่ได้ เราจะต้อง นอกจากนิสัยดีแล้ว เรายังต้องรับผิดชอบในงานที่ทำอย่างดีอีกด้วย จนคนในที่ทำงานทั้งเพื่อนร่วมงาน ทั้งเจ้านายได้เห็นความแตกต่างและรู้ว่าที่เราเป็นเช่นนั้น เพราะเราเป็นคริสเตียน และในที่สุดแล้วเขาจะขออยากจะรู้จักกับพระเจ้า โดยที่เราไม่จำเป็นต้องชักชวน ชีวิตที่ดีในที่ทำงานคือคำเทศนาที่ดีของเรา เมื่อผมและภรรยามาทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ ที่ภูเก็ตนี้ในตอนแรกๆ ในช่วงปีแรกเราก็ไม่ได้ประกาศข่าวประเสริฐด้วยคำพูดหรือเป็นพยานมากมายเลยครับ แต่เราตั้งใจแสดงชีวิตที่ดีในที่ทำงาน แน่นอนการเป็นคริสเตียนของเราก็ทำให้เรามีนิสัยมีลักษณะชีวิตที่แตกต่างจากคนในที่ทำงาน ไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ ไม่พูดนินทา ไม่ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องต่างๆ เรียกว่านิสัยของเราที่เป็นคริสเตียนก็ดีอยู่แล้ว แต่ไม่เพียงเท่านั้นครับ การงานของเราก็ต้องดีด้วย ผมก็รับผิดชอบการงานอย่างเต็มที่ เป็นเซลล์ เป็นพนักงานขาย และรับผิดชอบในหน้าที่การงานอย่างดี จนขายได้ดีที่สุด เป็นผลงานดีเด่น เป็น top sales ของปี เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับ ชีวิตคริสเตียนของผมก็ดีทั้งลักษณะชีวิตในนิสัย และดีทั้งประสบความสำเร็จในที่ทำงาน ก็เลยทำให้คน อยากที่จะรู้จักว่าผมมีอะไรดี และในที่สุดแล้วเราก็มีโอกาสได้ประกาศข่าวประเสริฐในปีที่สอง และนำคนหลายคนเป็นสิบคนในบริษัทของเราได้มารู้จักกับพระเจ้า แท้จริงแล้วกลุ่มเซลล์กลุ่มแรกก็เป็นเซลล์ที่เกิดขึ้นจากพนักงานในบริษัทเพื่อนเพื่อนร่วมงานของผมนั่นเอง พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่บอกว่า ชีวิตที่ดีในที่ทำงานของเราจะเป็นคำเทศนาของเรา ในเหตุนี้พี่น้องครับ คริสเตียนจึงควรเป็นพนักงานที่ดีที่สุดในบริษัท เป็นพนักงานดีเด่น เป็นตัวอย่างแก่ทุกคนเพื่อให้พระนามของพระเจ้าได้รับการยกย่อง และให้แผ่นดินของพระเจ้าไปตั้งอยู่ในที่นั้นๆ เราเรียกวิธีการแสดงชีวิตและรับผิดชอบงานอย่างดี เพื่อทำให้คนมองเห็นพระเจ้าในชีวิตของเรา เราเรียกวิธีการนี้ว่ามา Marketplace Ministry คือการรับใช้ใน Marketplace ของเรา หมายความว่า ด้วยคอนเซปต์ก็คือเราไม่จำเป็นที่ต้องรอให้เลิกงาน และจึงจะเดินทางไปรับใช้ไปแจกใบปลิว ไปประกาศข่าวประเสริฐในบางที่บางจุดเหมือนสมัยเดิม แต่ในระหว่างที่ทำงานอยู่ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนั้น เราสามารถประกาศข่าวประเสริฐได้ เราสามารถแจกใบปลิวได้ แต่ไม่ใช่ใบปลิวจริงๆที่เป็นกระดาษ แต่ใบปลิวนั่นคือลักษณะชีวิตและความรับผิดชอบของเราเป็นใบปลิวทำให้คนมองเห็นพระเจ้าในเรา พี่น้องครับ อย่าให้คริสเตียนเป็นพนักงานที่นิสัยไม่ดี ชอบทะเลาะกับคนเป็นว่าเล่น อย่าให้เราเป็นคนที่ไม่รับผิดชอบ ไม่ทำงานอย่างเต็มที่มาทำงานก็มาสาย กลับก็ก่อนเวลา แล้วก็ถูกตักเตือนจากเจ้านายบ่อยๆ ถูก verbal warning ถูก written warning เตือนปากเปล่า เตือนเป็นลายลักษณ์อักษร ถูกให้ออกจากงาน ถ้าเป็นอย่างนี้ข่าวประเสริฐของเราจะไม่มีพลังในที่ที่เราอยู่ เพราะว่าอะไร เพราะชีวิตของเราคือคำเทศ แปลว่าคำเทศไม่ดี แปลว่าคำเทศไม่น่าสนใจ เมื่อคำเทศไม่น่าสนใจ คนก็ไม่รับเชื่อ เมื่อชีวิตในที่ทำงานไม่ดี คนก็ไม่อยากที่จะมาเป็นคริสเตียน นั้นชีวิตคริสเตียนในที่ทำงาน พี่น้องที่ฟังอยู่นะครับ ที่ทำงานอยู่ในโรงแรม ในโรงงาน ในโรงพยาบาล ในโรงเรียน หรืออะไรก็ตาม เราจะต้องระมัดระวังว่าชีวิตของเราคือคำเทศนาของเรา ชีวิตเราจะต้องดี บริษัทต่างๆควรจะต้องการคริสเตียนเข้าไปทำงาน เพราะอะไรครับ เพราะเขามีความรู้สึกว่าคริสเตียนเป็นคนที่ซื่อสัตย์ คริสเตียนเป็นคนที่นิสัยดี คริสเตียนเป็นคนที่รับผิดชอบอย่างดี จน ทำให้เขาอยากได้พนักงานที่เป็นคริสเตียน นั่นก็คือการรับใช้พระเจ้าแบบ Marketplace Ministry ชีวิตที่ดีคือคำเทศนาที่มีพลัง ดังนั้นอยากจะหนุนใจพี่น้องที่ทำงานอยู่ในบริษัทห้างร้านนะครับ โรงพยาบาล โรงเรียน โรงงาน อะไรก็ตาม ท่านไม่ได้อยู่ที่นั่นเพียงเพื่อจะทำงานหาเงินเพื่อจะดูแลตนเองและครอบครัวให้อยู่รอดไปในแต่ละเดือนเท่านั้น แต่วัตถุประสงค์ที่พระเจ้าส่งท่านไปอยู่ที่นั่นก็คือให้ท่านนำเอาอาณาจักรของพระเจ้าไปตั้งอยู่ที่นั่นด้วยการเทศนาคือการดำเนินชีวิตที่ดีและรับผิดชอบหน้าที่การงานอย่างประสบความสำเร็จ อาเมนไหมครับ ให้เราอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่อยู่ใน Marketplace ทุกคนนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขออธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนที่รับใช้พระเจ้าและทำงานอยู่ใน Marketplace ในโรงเรียนในโรงพยาบาลในโรงงานในบริษัทในห้างร้านในที่ต่างๆขอให้ชีวิตของเขาและความรับผิดชอบในหน้าที่การงานของเขาเป็นคำเทศนาที่ทรงพลังเมื่อคนมองเห็นแล้วอยากจะเป็นแบบเขาอยากจะรู้จักพระเจ้าแบบเขาขอพระเจ้าช่วยให้การรับใช้ใน Marketplace ของเราประสบความสำเร็จเราขอบพระคุณพระเจ้าให้คนหลายๆคนมองเห็นชีวิตของเราแล้วสนใจและประทับใจและอยากจะรู้ว่าทำไมเราจึงเป็นคนอย่างนั้นและเราก็จะมีโอกาสประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าและสรรเสริญพระเจ้าและขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะมีโอกาสได้อธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายหรือเจ็บป่วยพระคัมภีร์ลูกาบทที่เก้าข้อที่หนึ่งข้อที่สองบอกไว้ว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บพี่น้องครับเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเราออกคำสั่ง โรคภัยไข้เจ็บก็ต้องเชื่อฟังเราถ้าพี่น้องจะเชื่อในสิ่งที่พี่น้องกำลังจะพูดต่อไปนี้พี่น้องจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพร้อมไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้นในทุกร่างกายที่กำลังฟังมานาจารย์ใหญ่อยู่ในขณะนี้เราจึงขอสั่งด้วยสิทธิอำนาจให้โรคภัยไข้เจ็บให้ปัญหาให้สิ่งแปลกปลอมทุกอย่างจงออกไปจากทุกร่างกายเดี๋ยวนี้อาเมน ถ้าเราเชื่อเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอย่าลืมนะครับทางซ้ายมือของท่านมี คิว อาร์ Code เมื่อท่านสแกนหรือเมื่อท่านถ่ายรูปท่านจะพบกับเมนูที่เป็นประโยชน์ในฝ่ายวิญญาณของท่านอย่าลืมส่งลิงก์มานาจารย์ใหญ่ฟังจบส่งลิงก์ต่อไปให้คนบางคนที่ท่านคิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับเขาให้เขากดติดตามนะครับทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์ตอน เก้าโมงเช้านะครับจะมีการถ่ายทอดสดทาง Facebook ของคริสตจักรและถ้าเขาไม่มีเวลาที่จะมาชมตอน เก้าโมงเช้าได้เขายังสามารถจะมาติดตามชมย้อนหลังได้ตลอดเวลาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 อา เมน อาเมน อาเมน ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่าเมื่อเศร้าตรมอย่าเมื่อชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 อา
เมน พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่าน และ มอบสันติสุข